Shirt him have about color ด้วยอะ Wait.
Niin.
You see?
Mm.
โอ้โหแม็กซี่ You need to run with him. You can see. โอ้โห ชุดเรืองแสงครับ ไม่นอนแม็กซี่
You think you fast ball?
Go run somewhere. มื้อนี้พาน้องหมามาเล่นข้างนอกเนาะพี่น้อง พามาเล่นเล่นอยู่สนามหมาเนาะจ้ะเพราะว่าแฟนเลิกงาน เอ่อ ดึกคือเก่าเนาะจ้ะ พุ่นน่ะพุ่น Him like to do so much. มักมักได้เพิ่น เมื่อกี้เพิ่นก็เล่นกับน้องหมาของคนอื่นเนาะจ้ะแต่ว่าเขาพากลับแล้วเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะชุดแม็กเท่ ชุดเท่มากแม็ก Him not see. แม็กซี่ แม็กซ์ มื้อนี้หนาวอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้หนาวแรงเนาะจ้ะ อืม เครื่องบิน โอ้ย อยากกลับไทยเด้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นหยอกกัน อุ้ย When him run and about camera this one have can see about shirt him very funny. <laughs> โอ้ยแม็กซี่ เสร็จจากพาน้องหมาเล่นก็สิไปหาเบิ่งซื้อตีนไก่เนาะพี่น้องเพราะว่าห้างแถวบ้านเขาเอาตีนไก่มาขายนะจ๊ะสิไปลองไปเบิ่งเพิ่นไปแล้ว เพิ่นน่ะพ่อเพิ่นเอิ้นพี่น้อง หมาบ่สนใจ Him don't care. น้องหมาบ่สนใจ พุ่นน่ะ Come.
Go home. I need to go shop. มาเด้อจ้าพี่น้อง ได้ขนมของน้องหมาแล้วจ้ะเดี๋ยวมื้อนี้สิให้น้องหมา เล่นเกมนะคะ ไม่เฟิร์ส ให้ตัวสีขาวก่อนนะพี่น้อง Odota เอ istu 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 เอ หลังจาก พาไปเล่นสนามหมามาเนาะพี่น้อง แม็กซี่ odota อืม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  เอ เขาก็สิใส่ในนี่เนาะพี่น้อง Odota You think You think Mike can wait? เอ้ไมเคิล odota Put in here. Odota เขาก็สิปิดจังซี่นะพี่น้อง ตัดสู เนี่ยเนี่ย ตัดสู Ota ota Ota. Why you not eat anything? Come. Bye. Ota. ไม่เปิด คุณนะ อือฮึ แม็ก odota แม็กในทวีตเปิด หมดภายในพริบตาพี่น้อง แม็กรอก่อนนะจ๊ะ เที่ยวต่อไป Finish.
Cannot see any.
Istu ไหม finish istu แม็ก ต่อไปตัวสีดำสีดำนะพี่น้อง เอ้ไมเคิล here เอ้ตัว for him.
Mike, pois.
Come เออ istu
Istu.
แม็กซี่ เนิดเนิดเอสินะ ต่อไปตามแม็กแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม็กซี่ โอ้โดตารอก่อน
Mike.
ไม่เอ ถ้าก็ติดใส่เนาะพี่น้อง โอ้โดตา น้องแม็ก แม็กเต้นอะไร น้องแม็ก เดี๋ยวให้แม็กก่อน ตัวเองกินไปแล้ว <laughs> แม็กซี่เต้นอะไร
Max, ota, ota.
โอ้ตา Come Come here ให้พี่น้องได้เห็นด้วย You eat already. You eat already. ไม่ <laughs> คุณนะ Bye. Come here. โอ้ตาย โอ้ย มิกซี่
Mm.
ฮะ
Mike.
No, don't give him. เต้นไหน ตัวสีขาวกินแล้ว
Mhm. Ja.
Finish ไหม Finish หมดแล้ว ได้เดน Finish ลบปู มา finish หมดแล้วพี่น้อง ไฮไลท์บ่ได้นะจ๊ะ ให้วันละนิดวันละหน่อย เอ้ย พูดนะ ตัวนี้เม็กเอาตุ๊กตาไปเลยพี่น้อง โอ้ได้แต่ไหม ตุ๊กตา แม็กซี่แม็กซี่ แม็กซี่ เนาะพี่น้องตอนนี้แม็กได้ตุ๊กตาแล้วนะจ๊ะ เพิ่นเปิดเอาในตู้เองเลยเนาะพี่น้อง ตู้ข้างล่าง พุ่นนะซื้อให้เพิ่นตอนคริสต์มาส พุ่นนะเพิ่น ใหญ่กว่าตัวอีก ไม่ แม็กซี่ อือฮึอือฮึ He want to kill.
Mhm. Okay.
<laughs> แม็กซี่
Mhm. Viel Geschirr.
He want to kill.
Mhm.
<laughs> ไม่อัปโป ช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> อยู่สิ ไม่ นี่นี่นี่ วีบายเวนวีบายบ่ คริสต์มาสแล้วเนาะ
Mhm.
อ่าฮะ แม็กซี่ ธรรมดาเนาะพี่น้องพาเขาไปเล่นข้างนอกมา
Bitte.
ก็อยากให้เขาฮะพี่เด้อพาเขาไปเล่นสนามม้ามาก็อยาก มีเวลาว่างเขาเล่นนำเขาเนาะจ้ะพุ่นนะ <laughs> ทำไมคุณเดี๋ยวให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง เมื่อกี้ว่าสิถ่ายใหม่เพิ่นก็ไม่ถ่ายนะพี่น้อง <laughs> แม็ก not give anything.
Uh.
แม็กเขาเป็นหมาหวงของนะพี่น้อง ที่จริงซื้อมาให้คนละตัวนะจ๊ะ แต่แม็กเล่นผู้เดียวเลย อือฮึอือฮึนะ